สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกข้อมูลชุดใหม่กันนะคะ เป็นการเดินทางที่แบบ โอ้โห ยิ่งใหญ่มากจริง ๆ ค่ะ จากจุดกำเนิดของทุกสิ่งเลย ไปจนถึงยุคที่มนุษย์เราเริ่มสร้างอารยธรรมแรก ๆ ของโลก
ครับ เป็นเรื่องที่สเกลใหญ่มากจริง
ข้อมูลชุดนี้มาจากวิดีโอที่สรุปประวัติศาสตร์ไว้น่าสนใจมากค่ะ เริ่มจากภาพโลกยุคแรก ๆ ที่แบบต่างจากตอนนี้ลิบลับเลยนะคะ ไปจนถึงจุดเริ่มต้นจริง ๆ คือบิ๊กแบง
ๆ ใช่ครับ คือมันเป็นเส้นทางที่ยาวไกลอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะ จากการระเบิดครั้งใหญ่หรือ Big Bang เมื่อประมาณ13,800 ล้านปีก่อน
โห นานมาก
ซึ่งตอนนั้นแหละครับที่ให้กำเนิดทั้งอวกาศ เวลา แล้วก็สสารพื้นฐานต่างๆ จนค่อยๆ เกิดเป็นดาวฤกษ์เป็นกาแล็กซี่
แล้วก็ระบบสุริยะของเรา
ครับ แล้วก็ระบบสุริยะกับโลกของเราเมื่อราวๆ 4,500 ล้านปีก่อน
แต่โลกช่วงแรกนี่แทบจะเป็นลูกไฟเลยใช่ไหมคะ เห็นว่าเคยมีการชนครั้งใหญ่กับดาวเคราะห์ที่ชื่อเทียด้วย อันนี้มันส่งผลยังไงบ้างคะ
อ๋อ ครับ การชนครั้งนั้นน่ะรุนแรงมากเลย เศษซากจากการชนมันก็รวมตัวกันกลายเป็นดวงจันทร์ของเรานี่แหละครับ
อ๋อ ดวงจันทร์เกิดจากตอนนั้นเอง
ใช่ครับ ซึ่งสำคัญมากนะ เพราะดวงจันทร์เนี่ยช่วยให้แกนหมุนของโลกมีเสถียรภาพมากขึ้น ไม่งั้นโลกเราอาจจะหมุนแบบ ควบคุมไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นโลกก็ค่อยๆ เย็นตัวลง แล้วสิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือน้ำ
น้ำมาจากไหนคะ ตอนนั้นโลกยังร้อนอยู่เลย
คือมีทฤษฎีว่าอุกกาบาตแล้วก็ดาวหางที่พุ่งชนโลกเยอะๆในยุคแรก ๆ นะครับ มันนำพาน้ำมาด้วย สะสมกันจนเกิดเป็นมหาสมุทรอันกว้างใหญ่
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วชีวิตแรกล่ะคะ เกิดขึ้นมาได้ยังไงในสภาพแวดล้อมแบบนั้น
สิ่งมีชีวิตแรก ๆ นะครับ เป็นพวกเซลล์เดียวง่าย ๆ เลย คล้ายๆ แบคทีเรีย คือเกิดขึ้นในทะเลลึก
ทะเลลึกเลยเหรอคะ
ครับ ใกล้ๆ กับพวกปล่องความร้อนใต้ทะเลที่มันมีสารเคมีเยอะๆ นะครับ จากนั้นก็ใช้เวลานานมากกว่าจะเกิดวิวัฒนาการที่ซับซ้อนขึ้นมา
นานแค่ไหนคะ
ก็จนถึงยุคแคมเบรียนเมื่อประมาณ 540 ล้านปีก่อน ตอนนั้นแหละครับที่เกิดการระเบิดของความหลากหลายทางชีวภาพในทะเล แบบว่าสัตว์หน้าตาแปลกๆ เกิดขึ้นเต็มไปหมดเลย และบางชนิดก็ค่อยๆ พัฒนาขึ้นบกได้ในเวลาต่อมา
แต่ก็มีเหตุการณ์ที่เกือบจะล้างบางสิ่งมีชีวิตทั้งหมดด้วยใช่ไหมคะ ที่เรียกว่า The Great Dying อันนี้น่ากลัวมาก
ใช่ครับ เรียกว่าเป็นการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเลย เกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟครั้งมโหฬารที่ไซบีเรีย
อ๋อ ภูเขาไฟเหรอคะ
ครับ ปล่อยก๊าซพิษออกมามหาศาลทำให้โลกร้อนขึ้นอย่างรุนแรง กวาดล้างสิ่งมีชีวิตไปถึง 95%เลยนะ
โอ้โห 95%เกือบหมดเลย
เหมือนเป็นการกดปุ่มรีเซ็ตครั้งใหญ่เลยครับ แต่มันก็น่าแปลกนะ ที่กลับเปิดทางให้สิ่งมีชีวิตกลุ่มใหม่อย่างไดโนเสาร์ได้ก้าวขึ้นมาครองโลกแทน
อ๋อ พอพวกเดิมหายไปพวกใหม่ก็มาแทน ยุคไดโนเสาร์นี่ครองโลกนานมากนะคะ 160 ล้านปี
นานมากครับ
เห็นว่ามีข้อมูลน่าสนใจว่าขนาดมูลของมันก็ยังมีประโยชน์หรอคะ
ฮ่าฮ่าใช่ครับ คือนอกจากความหลากหลายทางสายพันธุ์แล้วเนี่ย มูลของไดโนเสาร์กินพืชตัวใหญ่ ๆ มันช่วยกระจายเมล็ดพันธุ์พืชไปได้ไกล และก็เป็นปุ๋ยชั้นดีให้ดินด้วยนะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ แต่ยุคของพวกเขาก็จบลงแบบกระทันหันเหมือนกัน จากอุกกาบาตยักษ์
ครับ เมื่อ 66 ล้านปีก่อน อุกกาบาตยักษ์พุ่งชนที่ชิกซูลุปในเม็กซิโก แล้วยังไม่พอ ยังมีการระเบิดของภูเขาไฟเดคคานในอินเดียซ้ำเติมอีก
โห โดนสองเด้งเลย
ครับ ผลก็คือเกิดสึนามิ ไฟป่า แล้วก็เกิดภาวะที่เรียกว่า ฤดูหนาวนิวเคลียร์ ที่บดบังแสงอาทิตย์ทำลายล้างไดโนเสาร์ส่วนใหญ่ไปเลย
แล้วใครรอดมาได้บ้างคะ จนมาเป็นบรรพบุรุษของเราได้
ผู้รอดหลักๆ เลยนะครับ คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวเล็กๆ ที่คล้ายๆ หนูหรือตัวตุ่น ที่มันอาศัยอยู่ในโพรงใต้ดินนะครับ มันเลยหลบภัยพิบัติได้
อ๋อ พวกตัวเล็กๆ นี่เอง
ครับ แล้วก็มีพวกแมลงสาบ นกบางชนิด พอไดโนเสาร์หายไป พวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหล่านี้ก็ค่อยๆ วิวัฒนาการ ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ พัฒนาสมองให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ บางกลุ่มก็เริ่มปีนป่ายต้นไม้
นี่คือจุดเริ่มต้นของไพรเมตบรรพบุรุษของลิงกับมนุษย์เรา
ถูกต้องครับ
การปรับตัวอะไรที่สำคัญที่สุดคะ ที่ทำให้ไพรเมตแตกต่างแล้วก็นำมาสู่มนุษย์ได้
น่าจะเป็นการพัฒนามือให้จับสิ่งของได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็การมองเห็นภาพสามมิติที่ช่วยในการกะระยะบนต้นไม้ได้ดี แล้วก็สมองที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
จุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ คือเมื่อราวๆ4 ล้านปีก่อน บรรพบุรุษของเราอย่างออสตราโลพิเตคัส อย่างตัวอย่างที่ดัง ๆ ก็คือลูซี
อ๋อ ลูซี่ที่ดัง
ครับ พวกเขาเริ่มยืนตัวตรงสองขาในแอฟริกา ซึ่งอันนี้สำคัญมาก เพราะช่วยให้มองเห็นได้ไกลขึ้นในทุ่งหญ้า แล้วก็ทำให้มือว่างใช้ทำอย่างอื่นได้
ๆ แล้วจากยืนสองขามาเป็นพวกเราโฮโมเซเปียนส์ได้ยังไงคะ มันมีขั้นไหนอีกบ้าง
ก็ผ่านสายพันธุ์อื่น ๆ ในสกุลโฮโมมาก่อนครับ อย่างโฮโมฮาบิลิสที่เริ่มใช้เครื่องมือหินแบบง่ายๆ
พวกเครื่องมือหินกระเทาะ
ใช่ครับ แล้วก็มีโฮโมอิเร็กตัสที่รู้จักใช้ไฟ แล้วก็เป็นพวกแรก ๆ ที่อพยพออกจากแอฟริกา ไปจนถึงเนียนเดอร์ตาลที่มีวัฒนธรรมซับซ้อนนะ รู้จักฝังศพด้วย
ค่ะ เคยได้ยินเรื่องนีแอนเดอร์ทัล
จนมาถึงพวกเราโฮโมเซเปียนส์นี่แหละครับที่มีสมองใหญ่ขึ้นมาก พัฒนาภาษาที่ซับซ้อน มีศิลปะอย่างพวกภาพวาดบนผนังถ้ำแล้วก็มีความเชื่อทางจิตวิญญาณ ก่อนจะอพยพกระจายไปทั่วโลกเลย
แล้วการเปลี่ยนแปลงใหญ่อีกครั้งก็คือการเริ่มทำเกษตรกรรม หรือที่เรียกว่าการปฏิวัติยุคหินใหม่ การตั้งถิ่นฐานนี่มันเปลี่ยนวิถีชีวิตมนุษย์ไปแบบ สิ้นเชิงเลยใช่ไหมคะ
มากเลยครับ การเพาะปลูกธัญพืชอย่างข้าวบาเล่ ข้าวสาลี แล้วก็การเลี้ยงสัตว์ทำให้มนุษย์ไม่ต้องเร่ร่อนหาอาหารอีกต่อไป
ไม่ต้องย้ายถิ่นฐานแล้ว
ใช่ครับ เริ่มสร้างหมู่บ้านถาวรขึ้นมา อย่างชาวเทาฮูยุกในตุรกี แต่พอมันมีการตั้งถิ่นฐาน มีที่ดินทำกิน มีทรัพย์สินมีเอง ก็เลยนำไปสู่แนวคิดเรื่องกรรมสิทธิ์
อ๋อ จุดเริ่มต้นของความเป็นเจ้าของ
ครับ และมันก็ก่อให้เกิดความขัดแย้ง เกิดสงคราม แล้วก็เกิดโครงสร้างสังคมที่ซับซ้อนขึ้น มีผู้นำ มีชนชั้นปกครอง
และจากหมู่บ้านเกษตรกรรมเล็กๆ เหล่านี้ก็พัฒนาจนกลายเป็นอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ 4 แห่งแรกของโลก ตามลุ่มแม่น้ำสำคัญ เริ่มที่ไหนก่อนดีคะ
เริ่มที่เมโสโปเตเมียเลยครับ ระหว่างแม่น้ำไทกริสกับยูเฟรติส
ดินแดนพระจันทร์เสี้ยวอันอุดมสมบูรณ์
ใช่ครับ ที่นี่ชาวซูเมเรียนสร้างเมือง พัฒนาระบบชลประทาน แล้วก็มีสิ่งประดิษฐ์ที่เปลี่ยนโลกเลยก็คือ อักษรคูนิฟอร์ม หรืออักษรรูปลิ่ม
ค่ะที่ใช้จดบันทึก
ครับใช้จดบันทึกการค้า กฎหมาย ตำนานต่างๆ อย่างมหากาพย์กิลกาเมช ซึ่งมันเป็นการวางรากฐานการบริหารจัดการที่ซับซ้อนมากๆนะครับ
แล้วที่อียิปต์ล่ะคะ ที่นี่จะโดดเด่นเรื่องพีระมิดกับฟาโรห์อะไรคือหัวใจสำคัญของอารยธรรมนี้คะ
อียิปต์นี่เติบโตริมฝั่งแม่น้ำไนล์ซึ่งค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ และคาดเดาฤดูกาลได้ง่ายกว่าที่เมโสโปเตเมีย แนวคิดสำคัญของเขาคือฟาโรห์
ที่เป็นเหมือนเทพเจ้า
ใช่ครับ เปรียบเสมือนเทพเจ้าที่มีอำนาจสมบูรณ์เลยทำให้สามารถระดมแรงงานมหาศาลสร้างสิ่งก่อสร้างยิ่งใหญ่อย่างพีระมิดได้ แล้วก็มีความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายที่ฝังรากลึกมาก สะท้อนผ่านการทำมัมมี่คัมภีร์ต่างๆ
แล้วขยับมาที่ลุ่มแม่น้ำสินธุในอินเดียปากีสถาน ที่นี่มีอะไรน่าสนใจเป็นพิเศษคะ
สิ่งที่น่าทึ่งของอารยธรรมสินธุ คือเมืองอย่างฮารัปปา แล้วก็โมเฮนโจดาโร มีการวางผังเมืองที่เป็นระเบียบมากอย่างน่าประหลาดใจเลย มีระบบสุขาภิบาลที่ดีเยี่ยมด้วย
โห ก้าวหน้ามาก
แต่ที่น่าชงนคือเรายังอ่านจารึกของพวกเขาไม่ได้ แล้วการล่มสลายของอารยธรรมนี้ก็ยังเป็นปริศนาอยู่เลย
อ้าวเหรอคะ
ครับ ซึ่งมันก็เตือนใจเรานะ ว่าแม้แต่อารยธรรมที่ดูก้าวหน้ามากๆ ก็อาจจะหายไปได้ โดยที่เราอาจจะไม่รู้สาเหตุที่แน่ชัดเลย
น่าคิดมากค่ะ แล้วอารยธรรมที่ 4 จีนโบราณ มีเอกลักษณ์ยังไงคะ
จีนโบราณก่อตัวแถวแถวลุ่มแม่น้ำเหลือง เอกลักษณ์สำคัญที่สืบทอดมายาวนานมาก คือแนวคิดอาณัติแห่งสวรรค์ หรือ Mandate of Heaven
อานัตสวรรค์
ครับ ที่ราชวงศ์โจวใช้เพื่ออ้างความชอบธรรมในการปกครองต่อจากราชวงศ์ชาง แนวคิดนี้มีอิทธิพลต่อการเมืองจีนมาเป็นพันๆปีเลย นอกจากนี้ก็มีหลักฐานการเขียนยุคแรกๆบนกระดองเต่าด้วย
แต่นอกจากสี่แห่งนี้ก็ยังมีอารยธรรมอื่น ๆ เกิดขึ้นในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มีอารยธรรมที่น่าสนใจอื่น ๆ อีกเยอะเลย เช่น พวกฮิตไทต์ในตุรกีที่เป็นกลุ่มแรก ๆ ที่ใช้เหล็กเก่ง หรือพวกฟินิเชียในเลบานอน ที่พัฒนาระบบตัวอักษรที่เป็นต้นแบบของอักษรกรีกและก็โรมันต่อมา
แสดงว่าโลกยุคโบราณนี่ก็มีการติดต่อแลกเปลี่ยนกันอยู่ตลอด
ใช่ครับ ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวกันซะทีเดียว
แต่แล้วก็เหมือนมีช่วงที่ทุกอย่างสะดุดลง ที่เรียกว่า Bronze Age Collapse หรือการล่มสลายยุคสำริดเกิดอะไรขึ้นคะตอนนั้น
ครับ ประมาณ 1,200 ปีก่อนคริสตศักราช เกิดวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่เลย อารยธรรมสำคัญหลายแห่ง ทั้งในกรีก พวกฮิตไทต์หรือแม้แต่ในเมโสโปเตเมีย กับอียิปต์เองก็อ่อนแอลงมาก
ทำไมล่ะคะ
สาเหตุยังไม่ชัดเจน 100%กรัม อาจจะผสมผสานกันหลายอย่าง ทั้งการรุกรานของกลุ่มคนที่เรียกว่า ชาวทะเล Sea Peoples ซึ่งยังลึกลับอยู่
ชาวทะเล
ครับ แล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ภัยแล้ง หรือปัญหาภายในของแต่ละอารยธรรมเอง แต่ผลก็คือการล่มสลายของเครือข่ายการค้า แล้วก็อำนาจเดิมๆ ซึ่งนำไปสู่ยุคใหม่คือยุคเหล็ก
อ๋อ ยุคเหล็กนี่เองสินะคะ ที่เราเห็นจักรวรรดิใหม่ๆ อย่างแอสซีเรีย หรือเปอร์เซียพังงาดขึ้นมา พร้อมๆกับแนวคิดใหม่ๆ ด้วย
ใช่เลยครับ ยุคเหล็กเนี่ยไม่ใช่แค่การเปลี่ยนมาใช้โลหะชนิดใหม่นะ แต่ยังเป็นช่วงเวลาที่น่าทึ่งมาก ๆ ทางความคิดด้วย ที่เขาเรียกว่ายุคอักษร
ยุคอักษร
ครับ ประมาณ 800 ถึง 200 ปีก่อนคริสตศักราช คือมันมีนักคิดคนสำคัญแล้วก็ศาสดาเกิดขึ้นมาพร้อม ๆ กันในหลายพื้นที่ของโลกเลย
พร้อมๆกันเลยเหรอคะ
ใช่ครับ อย่างขงจื้อเล่าจื้อในจีน พระพุทธเจ้าในอินเดีย แล้วก็นักปรัชญากรีก พวกเขาพยายามตอบคำถามพื้นฐานเกี่ยวกับชีวิต ศีลธรรม สังคม ในยุคที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว
หูเป็นการเดินทางที่ยาวนานแล้วก็ซับซ้อนมากๆเลยนะคะ จากแบบฝุ่นดาวจะมาเป็นมนุษย์ แล้วก็สร้างสังคมที่ซับซ้อนขึ้นมา ทุกขั้นตอนนี้ดูเหมือนจะเชื่อมโยงกันหมดเลยนะคะ
แน่นอนครับ คือแต่ละช่วงตอนตั้งแต่การเกิดดวงจันทร์ การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ ไปจนถึงการคิดค้นเกษตรกรรมหรือตัวอักษรเนี่ย ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่นำมาสู่พวกเราในปัจจุบัน
ค่ะ
อารยธรรมโบราณทั้ง 4 แห่งนั้น ถึงแม้จะรุ่งเรืองและก็เสื่อมสลายไปตามกาลเวลา แต่ก็ได้วางรากฐานที่สำคัญมากๆ ให้กับโลกสมัยใหม่ของเรา ทั้งในเรื่องกฎหมาย การปกครอง วิทยาศาสตร์ และก็วิธีคิดของเราด้วย
การมองย้อนกลับไปเห็นวัฏจักรของการเกิด การดำรงอยู่ แล้วก็การดับไปของอารยธรรมต่าง ๆ นี้มันก็ชวนให้คิดเหมือนกันนะคะว่า บทเรียนจากอดีตอันยาวนานเหล่านี้กำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับทิศทางที่มนุษยชาติเรากำลังมุ่งหน้าไปในวันนี้บ้าง